สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กเชียร์หนัง และสำหรับวันนี้ผมมาเชียร์หนังเรื่อง Dredd ในอนาคตประเทศสหรัฐอเมริกาคือดินแดนที่ต้องคำสาปเป็นประเทศที่รกร้างและปนเปื้อนรังสี ภายนอกคือดินแดนทะเลทรายที่แห้งแล้ง ส่วนภายในกำแพงคือเศษซากอารยธรรมเก่า ป่าคอนกรีตขนาดใหญ่ที่มีผู้คนอาศัยกว่า แปดร้อย ล้านคน และสิ่งปลูกสร้างของโลกใหม่นั่นคือตึกยักษ์ไฮเวย์ยักษ์แต่ภายในกำแพงแห่งนี้มันมีทั้งความอลหม่านแออัดและบ้านเมืองกำลังทรุดลงเพราะแบกรับไม่ไหวผู้คนนั้นกลัวที่จะออกมานอกบ้านเพราะมันมีทั้งปืนและอันธพาลและสิ่งเดียวที่ต่อสู้เพื่อรักษาความสงบไว้นั่นก็คือหญิงชายที่อยู่บนหอแห่งความยุติธรรมโดยพวกเขานั้นเป็นทั้งลูกขุนเพชฌฆาตและตุลาการในคนคนเดียวกันในเช้าของวันปกติของเมืองที่ต้องสาปทางศูนย์ได้แจ้งตุลาการว่าขณะนี้บนไฮเวย์ยักษ์ได้มีผู้ต้องสงสัยสามคนที่มีประวัติอาชญากรรมยาวเป็นหางว่าวทางศูนย์ได้พยายามแจ้งตุลาการว่ามีใครอยู่แถวนั้นหรือไม่ตุลาการเด็กจึงได้แจ้งว่าเขานั้นอยู่แถวนั้นและกำลังติดตามผู้ต้องสงสัยโดยเขาไม่ต้องการกำลังเสริมและเมื่อคนร้ายภายในรถเห็นว่าขณะนี้มีตุลาการไล่ตามพวกเขาผู้ต้องหาภายในรถจึงต้องทิ้งสวรรค์และมาตกนรกเขาพยายามจะยิงตุลาการแต่ยิงเป็นร้อยนัดยิงยังไงก็ไม่โดนและเมื่อพวกคนร้ายลงมาจากทางด่วนพวกนี้ยังก่อคดีเพิ่มอีกนั่นคือชนคนบริสุทธิ์เสียชีวิตตุลาการเดกจึงตัดสินใจยิงไปที่ยางรถยนต์ทำให้รถยนต์ของพวกคนร้ายนั้นพลิกคว่ำและมีผู้เสียชีวิตสองคนซึ่งเป็นคนร้ายทั้งคู่ส่วนอีกคนหนึ่งที่อยู่ภายในรถได้หนีเข้าไปในศูนย์การค้าในระหว่างเข้าไปไอพี่โจรคนนี้มันก็ได้ยิงปืนไปทั่วทำให้มีคนโดนยิงและโดนลูกหลงเป็นจำนวนมากเท่านั้นมันยังไม่พอครับไอพี่โจรคนนี้ยังจับตัวประกันเอาไว้และแลกเปลี่ยนกับท่านตุลาการว่าให้ปล่อยตัวเขาไปถ้าไม่ปล่อยเขาจะยิงตัวประกันทิ้งจัดเดสพยายามเดินไปเดินมาเพื่อพูดคุยกับคนร้ายโดยเขาเสนอให้กับคนร้ายสองข้อนั่นคือหนึ่งถ้าหากว่าปล่อยตัวประกันเขาจะลดโทษให้เป็นจำคุกตลอดชีวิตแต่ถ้าหากว่าไม่ก็จะคงโทษเดิมไว้นั่นก็คือประหารชีวิตและดูเหมือนว่าคนร้ายจะถือไพ่เหนือกว่าครับเพราะว่าตัวคนร้ายนั้นได้จับตัวประกันไว้และเมื่อคนร้ายปฏิเสธวิถีของโจรคุกทำให้ตุลาการเดสยิงกระสุนเพลิงใส่เขาทำให้คนร้ายกลายเป็นโจรไฟลุกทันทีครับการที่มีคนตายมากมายอาจจะเป็นเรื่องปกติของยุคที่มีความเสื่อมโทรมแบบนี้ทางศูนย์ได้เรียกเดสกลับไปที่ศูนย์บัญชาการโดยด่วนเธอคนนี้มีชื่อว่าแคสเซนดาแอนเดอร์สันแต่ผมจะเรียกเธอว่าแอนหรือแอนเดอร์สันแล้วกันนะครับแอนนั้นคือเด็กกำพร้าคนหนึ่งครับพ่อแม่ของเธอนั้นเสียชีวิตตั้งแต่เธอยังเด็กเธอนั้นเกิดห่างจากกำแพงกั้นเพียงแค่หนึ่งร้อยเมตรและเป็นไปได้ว่าเธอนั้นอาจจะเป็นมนุษย์กลายพันธุ์เพราะว่าแอนนั้นมีพลังจิตที่แข็งกล้ามากเธอสามารถรับรู้และอ่านใจคนได้ว่าคนคนนั้นกำลังคิดจะทำอะไรอยู่หรือใครที่อยู่หลังกำแพงเธอก็รู้ครับถึงแม้ว่าเธอจะสอบตกทางศูนย์ก็เห็นว่าความสามารถของเธอนั้นมีประโยชน์อย่างมากครับแต่อย่างไรมันก็คือการสอบตกนั่นแหละครับและการที่ทางศูนย์นั้นเรียกเดทมาก็เพราะว่าอยากให้เขานั้นเป็นคนประเมินเธอและพาเธอไปลงสนามจริงวันแรกทางเดทนั้นก็ได้ขู่เด็กใหม่ครับวันหนึ่งในห้าของตุลาการฝึกหัดไม่มีทางรอดวันแรกและเธออาจจะต้องประหารคนร้ายตั้งแต่วันแรกการตัดสินผิดพลาดจะถือว่าสอบตกทันทีการโดนคนร้ายแย่งปืนก็จะถือว่าสอบตกทันทีและการขัดคำสั่งผู้ประเมินก็ถือว่าเป็นการสอบตกเช่นกันครับเมืองที่ทรุดโทรมแบบนี้ไม่นานหรอกครับก็มีอาชญากรรมเกิดขึ้นทุกซอกทุกแห่งและทุกที่ทางศูนย์ได้ตรวจพบว่ามีคนตายอยู่สามคนโดยพวกเขานั้นตกมาจากที่สูงทำให้เด็กและแอนที่อยู่ใกล้เกิดเหตุมุ่งตรงไปที่นั่นทันที โดยตึกนี้มีชื่อว่าพีทีครับ คนอาศัยอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น คน และ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นั้นตกงาน ยิ่งไปกว่านั้น เขตนี้คือเขตที่มีอาชญากรรมมากที่สุด ตรงทางเข้าก็ได้มีคนเร่ร่อนคนหนึ่งนั่งอยู่ ตุลาการทั้งสองคนจึงได้แจ้งให้คนเร่ร่อนนั้นรีบไปจากที่นี่ซะ และเมื่อเขากลับมาเขาไม่อยากเห็นชายเร่ร่อนที่นั่งอยู่ตรงนี้ เมื่อเดทและแอนได้เข้ามาที่จุดเกิดเหตุ หน่วยแพทย์ที่ประจำการอยู่ที่นั่นก็ได้บอกครับว่าเขานั้นได้ระบุตัวเหยื่อได้แล้วสองคน เพราะอยู่ที่นี่ แต่อีกคนนึงคงต้องรอผลจาก ดี เอ็น เอ ก่อน เหยื่อทั้งสามคนนั้นมีประวัติค้ายาและลักเล็กขโมยน้อย สภาพของเหยื่อทั้งสามคนคือโดนถลกหนังและโยนลงมาจากที่สูง โดยที่ปากนั้นมีรอยไหม้ ซึ่งสันนิษฐานได้ว่าเหยื่อทั้งสามคนนั้นได้สูบโซโลโมมาก่อน โซโลโมนั้นคือยาเสพติดชนิดใหม่ที่แพร่หลายอย่างรวดเร็วในชุมชนแห่งนี้ แพทย์ในตึกก็ได้บอกครับว่านี่คือฝีมือของแก๊งนายแม่ ซึ่งคุมตึกพิธีอยู่ โดยประวัติของนายแม่ เธอนั้นก็เป็นผู้หญิงกลางคืน แต่ตัวของเธอนั้นโดนลูกค้าเอามีดกรีดหน้า จนหน้าเธอนั้นกลายเป็นแผลเป็นเวอะหวะ แต่เธอก็เอาคืนผู้ชายคนนั้นโดยการกัดไปที่ไอ้หนูของเขา และยึดตึกพิธีแห่งนี้เป็นของตัวของเธอรวมทั้งแก๊งค้ายาของไอ้ผู้ชายคนนั้นด้วย และในตอนแรกจริงๆแล้วตึกพิธีแห่งนี้มีแก๊งอยู่ทั้งหมดสามแก๊ง แต่ว่าการมาของนายแม่ นายแม่ได้กำลาบทุกๆแก๊ง โดยการฆ่าทิ้งทุกคน และเพียงเวลาไม่กี่เดือน เธอคุมตั้งแต่ชั้นบนสุดยันถึงชั้นล่างสุด และไม่มีใครกล้าหือกล้าอือกับแก๊งของเธอครับ และที่นายแม่ครองตึกแห่งนี้ได้ก็เพราะว่าตุลาการนั้นไม่ค่อยมาที่นี่ แต่ในตอนนี้มีตุลาการมาถึงที่นี่ทั้งสองคน ยิ่งไปกว่านั้นยังมีคนตายถึงสามคนที่ตึกแห่งนี้ ทำให้เดนและแอนต้องขึ้นไปตรวจสอบห้องพักของคนตายและคาดว่าคนร้ายคงอยู่ใกล้ๆห้องพักของผู้ตายนั่นแหละครับ ความหวานของยาโซโลโมนั่นคือ เมื่อผู้เสพนั้นสูบเข้าไปแล้วจะทำให้เหมือนกับเวลานั้นเดินช้า ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดอยู่กับที่ แต่สำหรับคนปกติอย่างเดคและแอนแล้ว เวลามันเดินปกติครับทำให้พวกเขานั้นยิงปะทะกับคนร้ายและเข้าไปจับกลุ่มคนร้ายอย่างง่ายดาย การที่แอนนั้นไม่ใส่หมวกก็เพราะว่าเธอคิดว่าการใส่หมวกจะทำให้การเพ่งพลังจิตของเธอ นั้นได้ประสิทธิภาพไม่ค่อยดีนัก เดคจึงได้เตือนครับว่าถ้าหากว่าโดนกระสุนยิงตัวของเธอนั้นอาจจะไม่สามารถใช้พลังจิตได้อีกตลอดชีวิตเลย ลงสนามวันแรกตุลาการฝึกหัดก็ยิงกันสนั่นหวั่นไหวและมันไม่น่าแปลกใจเลยครับว่าทำไมแอนนั้นถึงรู้สึกตื่นเต้นในระหว่างที่จับกุมคนร้ายแอนยานทิพย์สัมผัสได้ครับว่าคนร้ายคนนี้คือหนึ่งในสมาชิกแก๊งและเขาคนนี้แหละครับที่ลงมือถลกหนังเหยื่อพร้อมทั้งโยนเหยื่อลงมาเด็กจึงได้พยายามนำตัวเคกลับไปที่ศูนย์บัญชาการในขณะเดียวกันทางนายแม่ก็ได้รับรู้แล้วครับว่าตอนนี้ตุลาการได้จับตัวคนของเธอไปและถ้าไอ้หมอนี่มันไปถึงศูนย์บัญชาการมันพูดแน่ๆพูดทุกอย่างที่นายแม่ทำและเพื่อป้องกันไม่ให้สาวมาถึงตัวเธอได้เธอจึงสั่งปิดตึกโดยให้ลูกน้องที่เป็นแฮกเกอร์แฮกเข้าไปในศูนย์บัญชาการของตึกลูกน้องอีกส่วนหนึ่งก็ได้ไปกวาดล้างคนที่คุมตึกอยู่พร้อมทั้งปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่คุมตึกและดูเหมือนว่าทางหน่วยงานรัฐนั้นจะเชื่อครับพวกเขาจึงให้สถานะเพิกเฉยกับตึกพิธีโดยไม่ว่าตึกนี้เกิดเหตุอะไรขึ้นก็จะไม่มีการแจ้งหรือการเข้าไปช่วยเหลือ กำแพงเหล็กและประตูเหล็กที่เอาไว้ป้องกันตึกค่อยๆปิดลงมาทุกชั้นทุกหน้าต่างทุกด้านของตึกรวมทั้งประตูที่ชายเล่ร่อนคนนั้นนั่งอยู่ด้วยครับและเมื่อการปิดตึกสมบูรณ์นายแม่จึงได้พูดผ่านระบบกระจายเสียงให้ทุกๆคนภายในตึกล่าหัวตุลาการทั้งสองคนส่วนคนที่ไม่เกี่ยวข้องให้หลบไปพ้นๆจนกว่าการยิงกันจะจบและถ้าตุลาการทั้งสองคนไม่ตายเธอจะไม่เปิดตึกนี้และถ้าใครช่วยตุลาการทั้งสองคนเธอจะฆ่าให้หมดทั้งครอบครัวคนที่ไม่เกี่ยวข้องก็พยายามแยกย้ายเข้าไปอยู่ในห้องของตนเองส่วนสมาชิกแก๊งก็พยายามเตรียมอาวุธเพื่อไปยิงตุลาการแม้แต่ศูนย์การแพทย์ที่เคยให้ข้อมูลกับตุลาการยังต้องปิดหนีเลยครับตุลาการทั้งสองคนพยายามติดต่อไปที่ศูนย์แต่เกาะมันหนามากจนทำให้สัญญาณวิทยุไม่สามารถผ่านไปได้ตุลาการทั้งสองคนจึงต้องพยายามเอาตัวรอดให้ไปถึงศูนย์การแพทย์ตุลาการทั้งสองคนต้องฝ่าฝูงกีกี้ของนายแม่ไปแต่ละชั้นแต่ละชั้นและเมื่อพวกเขามาถึงศูนย์การแพทย์ก็มีลูกน้องของนายแม่ดักรออยู่แล้วในตัวแทนของกฎหมายตุลาการเดสพยายามบอกประชาชนพิธีที่ถืออาวุธพร้อมที่จะล่าเขาให้หลีกไปถ้าหากว่าไม่หลีกจะใช้กำลังลูกน้องของนายแม่ไม่มีสักคนเลยครับที่จะฟังทางฝั่งตุลาการจึงได้ใช้ระเบิดแสงแล้วจัดการลูกน้องนายแม่ทีละคนทีละคนและลูกน้องนายแม่คนสุดท้ายเขานั้นพยายามร้องขอชีวิตกับตุลาการแอนแต่ตัวของตุลาการเดกก็บอกครับว่าการที่พวกเขาพยายามที่จะฆ่าตุลาการมีโทษประหารอยู่แล้วในตอนแรกถึงแม้ว่าตุลาการแอนจะลังเลแต่เมื่อผู้ประเมินสั่งให้เธอประหารชีวิตเธอนั้นก็ขัดคำสั่งไม่ได้ครับตุลาการเดสพยายามจะให้คนในศูนย์การแพทย์เปิดประตูเขาต้องการที่ตั้งรับแต่คนในศูนย์การแพทย์ไม่ยอมเปิดให้ครับเพราะตอนนี้ตุลาการเดฟก็เหมือนกับคนที่ตายไปแล้วพวกเขาไม่สามารถติดต่อกับภายนอกได้แถมยังโดนแก๊งมาเฟียที่โหดที่สุดภายในตึกไล่ล่าคนร้ายอย่างเคเหมือนว่าจะเป็นตัวถ่วงในเรื่องนี้แต่ทางเดทนั้นก็ไม่ยอมปล่อยครับเพราะว่าเขานั้นก็เป็นพยานปากสำคัญปากเดียวที่มีเหมือนกันเพราะว่าคนในศูนย์การแพทย์นั้นก็รักชีวิตของตัวเองเหมือนกันทั้งสองตุลาการจึงต้องหาที่ตั้งรับที่ใหม่โดยพวกเขานั้นก็ได้ขึ้นไปตามชั้นต่างๆพร้อมทั้งหนีการไล่ล่าจากลูกน้องของนายแม่ตัวของแอนเดอร์สันก็ได้ใช้พลังของเธอเรียกชื่อคนภายในห้องทำให้เธอนั้นต้องเปิดและสองตุลาการจึงเข้ามาภายในห้องเพื่อหลบลูกน้องของนายแม่เจ้าของห้องนั้นอยู่กับลูกของเธอครับส่วนผู้ชายที่เป็นสามีของเธอก็ออกไปไล่ล่าสองตุลาการเหมือนกับคนอื่นๆนั่นแหละครับแต่ตัวของเจ้าของห้องเธอนั้นก็ได้บอกทางหนีว่ามีลิฟต์ที่ไว้ขนของนั้นสามารถใช้ได้ถึงแม้ป้ายจะบอกว่าเสียก็เถอะแต่ว่าลิฟต์นั้นขึ้นได้แต่ชั้นที่สูงกว่านั่นคือชั้นที่เจ็ดสิบห้าขึ้นไปและเธอจะไม่ส่งเสียงหรือบอกใครว่าสองตุลาการมาที่นี่เธอขอเพียงแค่สองตุลาการนั้นออกไปจากชั้นที่เธออยู่และออกไปให้ห่างจากครอบครัวของเธอเดทกับผู้ร้ายของเขาก็ได้พานักโทษออกไปและในขณะที่แอนนั้นกำลังเดินออกจากห้องเธอก็ได้เห็นรูปรูปหนึ่งครับพ่อของเด็กและสามีของเจ้าของห้องนั่นก็คือคนที่ตุลาการแอนได้ลั่นกระสุนเพื่อประหารชีวิตของเขาที่หน้าศูนย์การแพทย์นั่นแหละครับตุลาการทั้งสองคนกับผู้ร้ายของเขาก็ได้เดินทางมาที่ชั้นเจ็ดสิบหกพวกเขานั้นสังหารคนร้ายไปถึงสามสิบคนโดยที่พวกเขาไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนแต่ไม่ว่ายังไงพวกเขาก็ยังไม่พ้นหูพ้นตาของนายแม่อยู่ดีครับเพราะในตอนนี้คนของนายแม่เป็นคนที่คุมตึกและมีอำนาจที่จะทำอะไรก็ได้กับตึกตึกนี้นายแม่จึงออกคำสั่งให้ขังตุลาการไว้ในจุดที่พวกเขาอยู่พร้อมทั้งสั่งลูกน้องเธอไปยังจุดที่ตุลาการนั้นถูกขังไว้ ตุลาการเดรกจึงพยายามหาที่ตั้งรับกับกลุ่มคนที่ไล่ล่าเขาและเขานั้นยังบอกกับตุลาการแอนว่าถ้าหากว่าตัวของเขาไม่กลับมาตุลาการแอนก็ไม่ควรถูกจับเป็นและให้เธอนั้นใช้ความคิดเอาว่าควรจะทำยังไงตุลาการเดรกเขานั้นได้เดินตามทางมาเรื่อยๆก็ได้เห็นกับความหวาดกลัวของผู้คนที่วิ่งไปมาคอยล็อกไม่ให้มีใครเข้ามาภายในห้องจนกระทั่งเขานั้นเห็นว่ามีกลุ่มโจรกำลังตั้งรับเขาเหมือนกันครับอาวุธหนักทั้งปืนกลและจำนวนคนที่คอยรอเขาอยู่และเมื่อนายแม่เห็นตุลาการที่หลบอยู่หลังกำแพงเธอก็ได้สั่งให้ยิงทันทีครับปืนทุกกระบอกกระสุนทุกนัดได้ถูกสาดไปยังจุดที่ตุลาการเดทอยู่ตุลาการเดทจึงได้พยายามหนีตายเอาตัวรอดเขาได้พยายามวิ่งไปฝั่งของนายแม่ก็ไล่ยิงไปด้วยครับทำให้กระสุนเหล่านั้นได้ถูกประชาชนบริสุทธิ์จำนวนมากมายแต่ความวินาศมันคงยังไม่พอสำหรับนายแม่เธอได้มาจับปืนและยิงเองการกระหน่ำยิงอย่างหนักทำให้กำแพงนั้นมีรูตุลาการเด็กจึงได้หาทางออกมาด้านนอกได้แต่ด้านนอกนี้ก็เป็นแค่ลานสเก็ตธรรมดาเขาไม่สามารถที่จะลงไปข้างล่างได้เพราะมันสูงเกินไปและเมื่อเสียงปืนสงบลงชั้นทางชั้นที่ถูกปืนยิงถล่มใส่มันแทบจะไม่เหลือชิ้นดีเลยครับเมื่อตุลาการทั้งสองคนนั้นออกมาด้านนอกวิทยุก็สามารถใช้งานได้เดรกจึงวิทยุไปบอกศูนย์เพื่อขอความช่วยเหลือและกองกำลังสนับสนุนแต่เขาก็ไม่สามารถอยู่จุดๆเดิมได้เพราะถ้าหากว่ากลุ่มคนร้ายมาหาพวกเขาจนเจอพวกเขาก็ไม่มีชีวิตรอดเหมือนกันครับและเมื่อตุลาการกลับเข้ามาภายในตึกก็ถึงเวลาเอาคืนและตุลาการทั้งสองคนพยายามจะสอบสวนเคผู้ร้ายที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพวกเขามาตลอดเวลาหมายถึงวิ่งหนีกระสุนนั่นแหละครับแต่ไม่ว่าจะใช้กำลังเท่าไหร่ตัวของเคไม่ยอมปริปากออกมาทำให้แอนเดอร์สันต้องใช้พลังของเธอไปให้เป็นประโยชน์เธอได้เข้าไปในหัวของเขาภาพในหัวของเจ้าเคมันคิดไปต่างๆนานาแต่สุดท้ายแล้วตัวของแอนเดอร์สันก็ได้รู้ครับว่าพีทีก็คือฐานผลิตยาโซโลโมและตัวของนายแม่นี่แหละครับก็คือตัวการใหญ่ที่ทำโซโลโมไปขายทั่วเมืองการเข้าไปอยู่ในหัวของเจ้าเคมันทำให้เจ้าเคเนี่ยรู้สึกกลัวจนฉี่แตกกันเลยครับการขอความช่วยเหลือของพวกตุลาการเดทนั้นมันให้ตุลาการคนอื่นตรงมาที่พีทีครับแต่พวกเขาก็ไม่สามารถเข้าไปข้างในได้เพราะว่าลูกน้องของนายแม่เป็นคนคุมระบบของพีทีอยู่ทำให้เขาอ้างเหตุผลต่างๆจนทำให้ตุลาการทั้งสองคนนั้นกลับไปทางด้านตุลาการเดคและแอนเมื่อพวกเขาได้ข้อมูลสำคัญจากหัวไอ้เจ้าเคแล้วเขาจึงเลือกที่จะเดินหน้าต่อในระหว่างนั้นมีคนที่ตามฆ่าเขาอยู่เป็นเด็กวัยรุ่นสองคนที่เอาปืนมาจ่อตุลาการยิ่งไปกว่านั้นคนไร้ดวงซวยอย่างเจ้าเคนั้นก็ได้ถอดกุญแจมือออกมาจนได้มันใช้ช่วงชุลมุนแย่งปืนของตุลาการแอนและจับเธอเป็นตัวประกันพร้อมทั้งขึ้นลิฟต์ไปส่วนตุลาการเด็กนั้นได้เปลี่ยนปืนเป็นโหมดไฟฟ้าและจัดการวัยรุ่นทั้งสองคนส่วนลิฟต์นั้นก็ขึ้นมาที่ชั้นสองร้อยชั้นที่นายแม่และพวกแก๊งของเธออยู่พวกชายฉกรรจ์ที่เห็นตุลาการผู้หญิงพวกนี้ไม่มีความคิดอะไรเลยนอกจากที่ย่ำยีตุลาการหญิงคนเดียวแต่นายแม่นั้นก็สั่งห้ามไว้เพราะว่าเธอรู้ครับว่ากระทรวงยุติธรรมก็ต้องส่งคนมาที่นี่เพิ่มเพื่อตามหาคนของพวกเขาที่หายไปและเธออยากให้ตุลาการทั้งสองคนนี้ตายมากกว่าในเวลาเดียวกันตุลาการเด็กก็ได้ต่อตัวเองเข้ากับเครื่องขยายเพื่อพูดให้ประชาชนที่อยู่ในตึกพิธีแห่งนี้ได้ฟังทุกๆคนว่าตึกพิธีแห่งนี้อยู่ภายใต้กฎหมายฉบับเดียวกันนายแม่ไม่ใช่กฎหมายผมต่างหากกฎหมายนายแม่คืออาชญากรทั่วไป มีความผิดฐานฆ่าคนตายและผิดฐานผลิตและจำหน่ายยาโซโลโมและในตอนนี้เธอนั้นถูกตัดสินประหารชีวิตและใครก็ตามที่ขัดขวางผมนั่นถือว่าเป็นการสมรู้ร่วมคิดกับเธอและนี่คือคำเตือนของผมส่วนเธอนายแม่วันพิพากษามาถึงแล้วในขณะที่ตุลาการเดรกนั้นกำลังพูดอยู่แฮกเกอร์ของนายแม่ก็ได้ติดตามจนรู้ตำแหน่งของตุลาการเดรกลูกน้องของนายแม่ที่ได้มายังตำแหน่งนั้นพร้อมทั้งกระหน่ำยิงไปที่ตู้โทรศัพท์มันทำให้คนที่อยู่ในตู้โดนกระสุนนับสิบนัดแต่เขานั้นก็ยังไม่ยอมตายและเมื่อเปิดออกดูมันคือเหยื่อล่อที่ตุลาการเดรกนั้นวางเอาไว้และนี่มันคือวันพิพากษาอย่างที่ตุลาการเดรกได้ลั่นวาจาไว้เขาเลือกยิงระเบิดเพลิงใส่พวกคนร้ายทำให้พวกนั้นโดนไฟครอบทั้งหมดภาพที่น่ากลัวและสลดหดหู่นายแม่นั้นเห็นทุกวินาทีเพราะว่าเธอนั่งดูอยู่หน้ากล้องวงจรปิดและกองกำลังเสริมของตุลาการเด็กนั้นก็ได้ตรงมาที่พีทีพวกเขาได้เจอกับตุลาการที่มาก่อนหน้าตุลาการที่มาก่อนหน้าก็ได้บอกครับว่าประตูนั้นขัดข้องทำให้ไม่สามารถเข้าไปได้แต่พอตุลาการกลุ่มนี้มาประตูนั้นกลับใช้งานได้เป็นปกติพวกเขาได้สั่งให้ตุลาการที่มาก่อนหน้ากลับไปแก๊งตุลาการที่เข้ามาได้บอกครับว่าคนร้ายที่ฆ่าตุลาการนั้นนอนอยู่ที่นี่และตุลาการทั้งสองคนได้ถูกฆ่าไปแล้วแต่คนที่ศูนย์การแพทย์ก็เข้ามาแย้งว่าเหตุการณ์ไม่ใช่อย่างนั้นและหนึ่งในสองตุลาการยังรอดอยู่ทางนี้เขาพร้อมที่จะให้การอย่างที่เขาพูดแต่คำพูดของเขามันทำให้ชีวิตของเขานั้นสั้นลงเพราะตุลาการพวกนี้คือคนที่ทุจริตครับตุลาการกลุ่มนี้ได้ฆ่าคนจากศูนย์การแพทย์ทันทีและพวกเขาก็ได้ขึ้นไปหานายแม่และพวกเขาก็เรียกเงินหนึ่งล้านเครดิตซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่ามากแค่ไหนพวกผู้พิทักษ์กฏหมายที่ทุจริตพวกนี้ก็ได้แบ่งหน้าที่กันในการที่จัดการตามแผนแถมยังสั่งให้จัดการฆ่าตุลาการแอนทิ้งซะในตอนนี้ตุลาการคนดีอย่างตุลาการเด็กผู้ที่ปกป้องกฎหมายยึดในหลักคุณธรรมและยุติธรรมต้องเจอศึกทั้งสองด้านไม่ว่าจะเป็นนายแม่คนที่อยู่นอกกฎหมายทำสิ่งผิดกฎหมายต่างๆนานาและผู้ผดุงความยุติธรรมที่เหมือนจะเป็นคนดีแต่กลับทุจริตในหน้าที่เด็กได้เจอตุลาการอีกคนหนึ่งเขาได้พูดคุยกันและไม่แปลกเลยครับว่าทำไมกลุ่มตุลาการพวกนี้ถึงเรียกถึงหนึ่งล้านเครดิตเพราะไหวพริบของตุลาการเด็กนั่นเองครับและฝีมือของตุลาการเด็กนั้นมันก็ไม่ใช่ขี้ๆเลยเพราะว่าเขานั้นจัดการตุลาการที่คดโกงให้ไปนอนเฝ้ารากมะม่วงคนแรกส่วนตุลาการแอนนั้นไอ้เจ้าเคนี้ได้รับหน้าที่ในการสังหารเธอมันจะใช้ปืนของตุลาการในการที่จะฆ่าเธอแต่ว่าปืนทุกกระบอกของตุลาการนั้นจะต้องผ่านการตรวจ ดี เอ็น เอ และตรวจ ไอ ดี ของผู้ใช้ถ้าหากว่า ไอ ดี ของผู้ใช้นั้นไม่ตรงก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันจะระเบิดใส่มือตุลาการแอนจึงใช้ความสามารถของเธอหนีออกมาได้ส่วนตุลาการที่ทุจริตนั้นก็ได้บอกให้นายแม่ไปหาที่ซ่อนและเธอนั้นจะฆ่าตุลาการแอนทันทีเมื่อเธอเจอในด้านของตุลาการเด็กเขาก็ได้มายังห้องผลิตโซโลโมจนได้และสองตุลาการจากเขตอื่นก็ได้ตามมาและได้พยายามยิงเขาในตอนนี้ตุลาการเด็กถือว่าจนมุมเป็นอย่างมากครับเพราะปืนของเขานั้นกระสุนหมดแทบจะทุกชนิดและหน้าสุดท้ายมันคือกระสุนระเบิดแรงสูงและมันจัดการตุลาการได้เพียงคนเดียวครับในด้านของตุลาการแอนเธอได้เจอตุลาการอีกคนหนึ่งครับแต่ความสามารถในการอ่านความคิดและอ่านใจของเธอทำให้แอนรู้ได้ทันทีครับว่าตุลาการคนนี้คือคนที่ทุจริตแอนจึงสาดกระสุนใส่เธออย่างไม่ลังเล ส่วนตุลาการเด็กนั้นเขาก็ได้พลาดท่าโดนยิงจนได้ครับแต่ก่อนที่เขาจะโดนซ้ำเขาได้พูดคำว่ารอก่อนตุลาการเด็กผู้ห่างการไม่ได้พูดอะไรเลยนอกจากเพียงคำว่ารอและตัวของเขานั้นก็ได้รับความช่วยเหลือจากตุลาการแอนได้ทันท่วงทีในตอนนี้พวกเขา reload กระสุนให้พร้อมเต็มที่พร้อมที่จะขึ้นไปถล่มนายแม่ที่ห้องบัญชาการทั้งสองคนได้มุ่งตรงมายังหน้าห้องนายแม่แต่ผนังปูนกว่าสิบฟุตมันทำให้เขาไม่สามารถเข้าไปได้แต่พวกเขาก็ได้เจอตัวแฮกเกอร์ของนายแม่แฮกเกอร์ร้องขอชีวิตแลกกับรหัสที่จะเข้าไปในห้องของนายแม่แต่ตัวของตุลาการแอนไม่ต้องให้เขาปิดปากหรอกครับยังไงเธอก็รู้ว่ารหัสมันคืออะไรแต่ว่าเธอก็เลือกจะปล่อยตัวของแฮกเกอร์ไปทำให้ตุลาการเด็กนั้นแปลกใจเป็นอย่างมากเพราะการทำอย่างนี้มันทำให้เธอนั้นจะสอบตกตุลาการแอนจึงได้บอกครับว่าตัวของเธอนั้นสอบตกไปตั้งแต่การโดนคนร้ายแย่งอาวุธปืนไปแล้วเธอไม่ต้องอ่านใจก็รู้ว่าตุลาการเด็กนั้นจะตัดสินยังไงและที่สำคัญถ้าว่าเธอนั้นยังอยู่ในขั้นของการประเมินอยู่เธอก็มีสิทธิ์ที่จะให้ความยุติธรรมให้กับเหยื่อเพราะสิ่งที่ตัวของแฮกเกอร์นั้นเจอมันช่างโหดร้ายสำหรับตัวเขาเป็นอย่างมากนายแม่ได้กระทำกับเขาอย่างที่ตัวของเขานั้นไม่ใช่คนทั้งการเปลี่ยนลูกตาและการทรมานต่างๆตุลาการเด็กและแอนได้เข้ามายังรังของนายแม่พร้อมทั้งเคลียร์ทีละ sector ทีละ sector จนมาถึงตัวของนายแม่เธอนั้นได้ยกมือขึ้นเพื่อยอมจำนนกับสองตุลาการแต่นั่นคือรหัสครับทำให้ลูกน้องของเธอที่ซ่อนตัวอยู่ออกมายิงสองตุลาการและตุลาการแอนนั้นก็ถูกยิงแต่ว่าพวกเจ้ากีกี้จะสู้อะไรกับสองตุลาการตัวเอกได้และยิ่งไปกว่านั้นตัวของนายแม่ได้ฝังตัวจุดชนวนระเบิดไว้ที่ข้อมือของตัวเองโดยตัวจุดชนวนนี้จะจับอัตราการเต้นของหัวใจถ้าหากว่าหัวใจของเธอหยุดเต้นตึกทั้งตึกก็จะถล่มและทุกคนนั้นก็จะกลายเป็นซากแต่คำพูดของนายแม่มันไม่ทำให้ตุลาการเด็กเกรงกลัวแม้แต่นิดเดียวเขายังเลือกที่จะยิงนายแม่แล้วเดินไปที่เตียงของเธอพร้อมทั้งหยิบยาโซโลโมมากอกไปที่ปากของเธอและเขาก็ได้ถามครับว่าสัญญาณจุดระเบิดมันทะลุผ่านมาถึงสองร้อยชั้นหรือหนึ่งร้อยชั้นได้หรือเปล่าหลังจากที่ตุลาการเด็กกอกยาโซโลโมใส่ปากนายแม่เขาก็ได้แจ้งข้อหาว่านายแม่นั้นฆ่าคนจำนวนมากพร้อมทั้งผลิตยาโซโลโมแต่ในตอนนี้นายแม่ไม่ได้พูดอะไรครับเพราะเธออยู่ในภวังค์ของยาโซโลโมตุลาการเด็กจึงได้จับเธอโยนออกไปนอกหน้าต่างร่างของเธอค่อยๆลงจากชั้นสองร้อยอย่างช้าๆในความคิดเธอนะครับร่างของเธอนั้นค่อยๆผ่านมาทีละชั้นจนมันจุดอยู่ที่ชั้นหนึ่งพูดได้อย่างเดียวครับว่าเละและชนวนการจุดระเบิดนั้นสัญญาณก็มาไม่ถึงชั้นสองร้อยจริงๆด้วยทำให้ทุกคนภายในตึกนี้รอดมันคือเรื่องที่สมควรแล้วสำหรับคนที่ละเมิดกฏหมายอย่างนายแม่เกาะหนากันระเบิดของพิธีนั้นก็ได้ถูกเปิดอีกครั้งหนึ่งตุลาการทั้งสองคนได้มายืนรออยู่ที่ประตูหน่วยแพทย์และตุลาการคนอื่นนั้นก็ได้เข้ามาภายในตึกตัวของตุลาการเด็กเขาได้เรียกชื่อแอนเดอร์สันทำให้ตัวของเธอคืนตาที่อยู่ตรงหน้าอกของเธอให้เขาพร้อมทั้งเดินจากไปแต่เมื่อหัวหน้าของตุลาการเด็กเข้ามาถามว่าตุลาการแอนเดอร์สันนั้นสอบผ่านหรือไม่ตุลาการเด็กนั้นบอกครับว่าเธอนั้นสอบผ่านและเมกาซิตี้วันเมืองแห่งความวุ่นวายก็มีตุลาการเพิ่มอีกหนึ่งคนไว้คอยรักษาความสงบและผดุงความยุติธรรมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Dredd หนังเรื่องนี้ค่อนข้างมีความรุนแรงมากและถ้าใครอยากได้อรรถรสเต็มๆเวลาว่างแนะนำให้ลองหากันดูนะครับและถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยถ้าหากว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ